แม่มีกลับตัวด้วย ร้ายจริง อย่านำว่ายลงไปไปน้อง โอ้โห ร้ายจริง ไม้แรก ของวัน เศร้าเลย ทะลุไป เรียบร้อยลงไปโดนแนวต้านลงไป ปึ๊บปึ๊บ ลงดันลงไปปืดปืด มีกลับตัว ร้ายจริง ให้เวลาเยอะไหม ก็แพ้ไป ตามระเบียบ ไม่คริสมาก โอเคมาไม้สอง เมื่อกี้แพ้ไปหนึ่ง มาดูไม้สองก่อน แล้วความเร้าใจ ให้เวลาแล้วไป5 นาที 4 นาทีกว่า3 2โอเคกลับ ช้ามากเลยอ่ะ เหมือนกับ ไม่มีแรงนะไง บักเซลอ่ะบักนะ โอเคเหลือเวลาอีก3 นาที ไม่เยอะ เหรียญเดียว2 เหรียญ60 บาท ลุ้นไหมลุ้นแต่ไม่ได้เยอะ เอาไปดูไม้อื่นก่อนก็ได้ เวลาอีกนาน แบบนิ่งๆ ฝึกเล่นนะ ฝึกเล่นแบบมีวินัย แทง3ไม้ กำหนดเล่น3ไม้แต่ ถ้าแพ้2ไม้เลิก แพ้2ไม้เลิกก็แปลว่า3มีโอกาสทั้งชนะทั้งแพ้ โอเค อันนี้ลงมานี่แล้วนะนี่เราได้ดู ลงมานี่มีการกลับตัวเกิดขึ้น เช็ค เจ๊งแล้วเพราะว่าให้เวลามากไป จริงๆที่เราให้มันยังอยู่ตรงนี้เลยนะ เวลามันดันขึ้นไป แต่ก็มีแนวต้านมีเวลาเยอะไม่ต้องไปซีเรียส2 เหรียญ60 บาท เล่นแบบฝึก อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ สิ่งที่เราคาดไว้อันนี้มันไซด์เวย์ไง พลาดตรงที่เราน่าจะเล่นโซนนี้น่าจะเล่นแท่งนี้แต่ คาดคะเนไปหน่อย ในเวลาอีก1 นาทีไม่แน่ เพราะเขามี แรงนี้ขึ้นมาเขาน่าจะลง คาดการไว้ว่าจะลงเพราะว่าเขายังมีแรง ขาย ตรงนี้จะบอกว่ามีแรงขายลงมาอีก เรามาลุ้นกันลุ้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 น ดูดิว่าเหรียญ60เราจะได้ไหมแทงไป2เหรียญ ลงไป2เหรียญบ้าอ่ะ เรามาลุ้นกันนกหนานไว้นกหนาน เห็นไหม คือเวลาเขาขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาต้องลงเนี่ยเขาขึ้นต้องลงดูจากกราฟเนี่ยเขาขึ้นมา เพราะแรงซื้อมันสุดละ เกือบสุดตัวสุดแรงสุดกำลังซื้อของตลาดละ ก็จะมีแรง ปกติเนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบ sideway แบบ ลงมาข้างล่างกำลังค่อยๆลง ลุ้นกันไป อีก29 30 วิ26 วิ25ก็มาดูกันว่าจะทบไม้มาติงเกลได้ไหมมาติงเกลคือการแพ้ไม้แรก กลับมา ทบไม้สอง ถ้าเราเล่นอย่างเงี้ย แล้วเรามาติงเกลโอกาสที่จะ เสียเงินยากแต่ นั่นหมายถึงว่าการทบไม้สองต้องมั่นใจหรือถ้าไม้สองไม่ได้ก็ต้องทบไม้สาม โอเคมาแล้วนะ ขอสามพอ ย่อขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยนิดขึ้นไปกระตุกให้หน่อยแหมไม่ต้องรีบลงขนาดนั้น โอเค ให้เวลา3 นาที ใช่ป่ะเมื่อกี้เนี่ยเหลือ2 นาทีกว่า โอเค เขาจะลง อันนี้ก็คือเขากลับตัว เวลาเราก็กราฟจะขึ้นมาถึงแรงสุดแล้วเนี่ยสุด ใช้ ถึง วิ่งขึ้น มาสุดนี้แหละแล้วก็จะลง เวลาเขาถึงจุดแล้วเขาก็จะลงดูได้จากตรงไหน ดูได้จาก โอเคหลังนี่ไม่มีเลยคือ มี แท่งสีส้มเกิดขึ้นแล้วก็แท่งต่อไปเนี่ยจะเป็นแท่งที่ คาดว่าจะลง ผมแทงช้าหน่อยเพราะว่า ไม่ค่อยมั่นใจ แต่คาดว่าจะลง เรามาดูกันว่า เขาจะลงไปถึงไหน ลายอีก1 นาทีครึ่ง มีการกลับตัวมีการ เขาจะคาดว่าจะลงมาถึงตรงนี้นี่เขาแปลว่า1 2 3พอดีเลย เนี่ย คาดว่าจะลงมาถึงตรงนี้เดี๋ยวมาร์คให้ดูเลย เขาจะลงมาถึงตรงนี้ไหมโอเคนะโอเคปั้ง เดี๋ยวมาร์คให้ดู ดูว่าเขาจะลงมาถึงไหม เขามาถึงตรงนี้แล้วเขาจะกลับตัวขึ้นไป เอาแล้วมีการ กลับตัวก่อนทำให้มีลุ้นมากขึ้นเหลืออีก1 นาที1 นาทีครึ่ง คาดว่ามีแนวต้านตรงนี้เห็นนะ โอเคเอากลับแปลว่าเขาทะลุลงไปแล้วโชค โอกาส ก็มา แนวต้านลงมามีแรงขายลงมาอย่างนี้เขาเรียกแรง มีแรงขาย แรงขายแล้วมันมีแรงขาย19วินาทีจะจับเวลา30วินาทีสุดท้าย เรามาดูว่า อันนี้ก็เริ่มกลับตัวละเห็นนะ เขามาถึงแนวนี้จริงๆด้วย นี่ ที่กำหนดไว้เมื่อกี้เนี่ย นะอาจจะเลยไปนิดหน่อยก็ ไส้เทียนเลยไปนิดหน่อยเลยอยู่ประมาณนี้เขาจะกลับตัวอันนี้เขาเริ่มกลับตัวขึ้นละ ดูว่าเรามาลุ้นกัน25วินาทีเขาจะกลับตัวไปถึงเส้นที่เรา กด Order ไว้มาหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูเรามาลุ้นเราลุ้นดู เขาจะมีแรงซื้อกลับมานะจากที่มีแรงขายลงมาถึงนี่เขาจะมีแรงซื้อกลับขึ้นไป โอเคไปไม่ไหวเพราะว่าตั้งเวลาไว้3นาทีก็รับทรัพย์ เงินที่ พอแทงไปแค่1เหรียญ1เหรียญก็ได้มา 80% ได้กำไรมา 80% เท่านั้นจากยอด1เหรียญก็ รับมา โอเคเดี๋ยว ครบ3ไม้เลิกเราจะไม่เล่นมากกว่านี้เล่นเท่าที่ได้เอาแค่ได้โอเคพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเรา ลงไม้ใหญ่ลงราคาสูงๆพัฒนาไปเรื่อยๆอย่าโลภอย่าโลภเคยโลภแล้วแล้วก็เสียหมดตัว เล่นเท่านี้จบกำไรกลับบ้าน ตีหัวเข้าบ้านนอน อย่า ใช้หลักการนี้อย่าเล่นต่อเนื่องเดี๋ยวจะหมดตัว โอเคแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะจ๊ะ